ทีนี้ความเคลื่อนไหวของพระบิดาตามที่ก่อนหน้านี้เราคาดการณ์ใช่ไหมครับว่าพอได้รับการประกันตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะไปกบดานกับลูกศิษย์คนใดคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะพอจะทราบแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าจริงๆไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะเขาหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกับลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้คนที่ออกมาเปิดเผยก็คือน้องชายที่ชื่อทองทิพย์อายุ
อ้าว
62 ปีเนี่ยบอกว่าประกันตัวชั่วคราวพอประกันตัวพี่ชายออกมาเสร็จปุ๊บทุกคนก็แยกย้ายกลับกันทันทีเพราะไม่อยากตกเป็นเป้าสายตาของสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่ชายไปไหนซึ่งพี่ชายเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีฐานะแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยหลายคนด้วยกันแล้วน้องชายเนี่ยมองว่าแบบนี้ครับว่าข่าวที่ออกไปมันเกินจริงหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่มีการกินอุจจาระมีการใช้น้ำเหลืองศพเนี่ยเอามาประทินผิวตามร่างกายหรือแม้กระทั่งการกินเสมหะ
อ้าว
เขาบอกว่าไม่จริงมันเกินไปไอ้ที่จริงเนี่ยจะมีแค่ปัสสาวะกับขี้ไคลอันนี้กินจริงๆอ้าวแล้วภาพที่เราเห็นอยู่ล่ะ
ไม่จริงเหรอ อ้าวไม่เห็นเหรอ
เออ
ที่มันมีมวลมีเนื้อด้วยเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้วก็กินโชว์เลยเนี่ยมันคืออะไรนะฮะเขาก็ยืนยันแหละว่าไม่มีการกินอุจจาระนะครับคุณผู้ชมโดยการกินของแต่ละคนของแต่ละลูกศิษย์เนี่ยไม่มีการบังคับนะส่วนตัวน้องชายก็บอกว่าก็ไม่ได้เชื่อหรอกว่ารักษาโรคได้เพราะน้องชายเขายึดหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็อยากจะฝากถึงหมอปลาอันนี้น้องชายพูดเองหมอปลาหยุดสร้างความแตกแยกในสังคมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ใช้หลักความรุนแรงไม่ใช้หลักประนีประนอมเลยทำไมไม่เข้าไปคุยกันดีๆทำให้เรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่น้องชายมองว่าที่พี่เปิดสำนักนี้เรื่องเล็กนะ แล้วหมอปลาเนี่ยไปทำเป็นเรื่องใหญ่เองไปยั่วยุให้คนมีอารมณ์ขาดสติเพราะถ้าจมูกดีพี่ชายพูดเลยถ้าจมูกดีนักก็ไปหาพี่ชายของเขาให้เจอเองสิครับ
ฮะ
<laughs> ก็ถือว่าปกตินะไอ้พวกท่านจะวางทุกอย่างไอ้พวกผมก็เหมือนกันนะไอ้จากหมอปลาไปยั่วยุคนผมเมื่อวานนี้ใช่ไหมโอ้ผมยังโมโหเลย ชอบความรุนแรงยั่วยุ แต่บางคนน่ะเขาทำใจไม่ได้เขาก็มีอารมณ์เขาก็หลุดคำพูดเขาก็หลุดไป อย่างกับผมที่ก็ได้พัฒนาจิตใจมามากมายแล้วอย่างเงี้ยมันก็ทนได้
มีแบบภาวะเครียดหน้าตาเครียดอะไร
ไม่มี
โอ้โหพอมาบอกหมอปลาถ้าจมูกดีนักไปดมกลิ่นตามหาพระบิดาเอาเองแบบนี้หมอปลาโต้กลับสิฮะหมอปลาบอกว่าจมูกหมอปลาเนี่ยไม่ดีหรอกเพราะหมอปลาไม่ใช่หมาแต่คาดว่าน้องชายพระบิดาเนี่ยน่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับพระบิดาหรือเปล่าแล้วก็บอกด้วยว่าหมอปลาจมูกไม่ดีแต่สายข่าวของหมอปลาเนี่ยดีมากถ้าสายข่าวไม่ดีป่านนี้พระบิดาคงนั่งสุขสบายอยู่ที่สำนักแล้วแล้วก็ท้าเลยบอกถ้าพระบิดาแน่จริงก็ออกมาสู้กันสิครับ
ฮะ ครับ